พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีข่าวนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆใครหลายๆคนนะครับที่ชอบพกทรัพย์สินเอาแล้วเอาเก็บไว้ในรถคุณเสกชัยเงิน1
ครับ
ล้านบาทไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะ
เขาคงแบบไม่กล้าจะพกติดตัวด้วยมั้งคุณสุชาติพอพกไว้ในรถก็โดนทุบรถซะอีก
เอาอย่างน้อยก็เบิกจากธนาคาร1 ล้านบาทขับกลับบ้านเลยทันทีเลยนะ
ไม่ควรจะแวะไหนใช่ไหมฮะ
ไม่ควรจะแวะไหนอันนี้แวะไปเดินห้างแวะไปทานอาหารไม่ถึงชั่วโมงกลับมากระจกถูกทุบเงิน1
ครับ ครับ
ล้านบาทหายเงียบหายไปเลยฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีจนกระทั่งบัดนี้ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายพร้อมกับเงินสด1 ล้านบาทได้นะครับในช่วง 5:15 วันนี้นะครับร้อยตำรวจโทจเรภูลแก้วร้อยเวรโรงพักเมืองสุพรรณบุรีนะครับได้รับแจ้งเหตุลักทรัพย์อยู่ที่บริเวณ ที่จอดรถหน้าร้านอาหารใบเงินนะครับไปตรวจสอบพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนยอหญิงจอจาน517กรุงเทพมหานครจอดอยู่ในสภาพประตูหลังด้านซ้ายถูกทุบจนกระจกนะแตกกระจายเกลื่อนพื้นทีเดียวนะครับสอบปากคำนางสาวอิสริยาพรเมืองแดงอายุ 26 ปีให้การนะครับบอกว่าเป็นภรรยาของเจ้าของท่าข้าวมณฑลอยู่ที่อำเภอสาลีก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถคันดังกล่าวนี้นะฮะมาเบิกเงินสด1 ล้านบาท ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขามาลัยแมนสุพรรณบุรีโดยมีลูกน้องกับลูกสาว2 ขวบนั่งมาด้วยหลังจากเบิกเงินสดนะฮะก็ไปจอดอยู่ที่หน้าร้านอาหารใบเงินแล้วไปเดินซื้อของในห้างพอไม่ได้ก็กลับมาที่ร้านอาหารนี่แหละสั่งอาหารเพื่อที่จะเอากลับไปกินที่บ้าน ในช่วงนั้นคุณเสกชัยคุณอิสริยาพรเล่าให้ฟังบอกเหตุสังเกตเห็นรถเก๋ง สีเทาไม่ทราบยี่ห้อและเลขทะเบียนขับชะลอมาเทียบด้านซ้ายทำท่าเหมือนกับจะจอดแต่ไม่นานฮะรถเก๋งคันนี้ก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
หลังจากที่สั่งของเสร็จสิ้นก็กลับมาที่รถปรากฏว่ากระจกด้านหลังถูกทุบเงินสดนะครับที่เก็บเอาไว้ใน ซองในถุงกระดาษสีน้ำตาลวางไว้เบาะหลังหายไปตอนนั้นแทบช็อกเลยนะฮะทางผู้การจังหวัดสุพรรณบุรีพลตำรวจตรีชัชรินทร์สว่างวงบอกว่าสอบสวนเบื้องต้นนักทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุมีประมาณทั้งหมดเนี่ย5 คนใช้รถเก๋ง2 คัน คันแรกนะครับเป็นรถเก๋งสีขาวและสีเทาโดยคนร้ายที่มากับรถเก๋งสีเทาเป็นคนทุบกระจกหลังจากนั้นคนร้ายที่มากับรถเก๋งสีขาวนำเงินสดที่วางอยู่เบาะหลังเนี่ยขับหลบหนีไป
ครับ
สันนิษฐานนะครับว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียหายเป็นอย่างดีและอาจจะมีนางนกต่อคอยส่งข่าวความเคลื่อนไหวของผู้เสียหายพอเบิกเงินเสร็จก็ขับรถตามสบโอกาสทุบกระจกฉกเงินไป
ครับ ผมไม่รู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทุบกระจกรถที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นแก๊งเดียวกับที่เคยตำรวจสน.ร่มเกล้าจับกุมหรือเปล่าคุณสุชาติแก๊งชาวอินโดแก๊งชาวอินโดที่แพร่ระบาดมากที่ในกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าจะมีพฤติกรรมก็คือติดตามเหยื่อตั้งแต่อยู่ในธนาคาร
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
พอเห็นว่าเหยื่อคนไหนที่เบิกเงินจำนวนมากนะครับก็จะมีการขับรถตามเหยื่อ
ครับ
พอเหยื่อจอดรถตามปั๊มน้ำมันหรือว่าแวะทานข้าวตามห้างสรรพสินค้าก็จะไปทุบ
ครับ อืม
ทุบแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไป
ครับ
คือจับได้ที่สน.ร่มเกล้าแต่ว่าถูกจับกุมแล้ว คงยังไม่ก่อเหตุถ้าหากว่ากลัวว่าจะได้ประกันตัวมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
คือไม่น่าจะติดตามได้ยากคุณเสกชัยอย่างน้อยๆนะฮะในถ้าเป็นอย่างแก๊งอินโดนีเซียนะฮะ
ครับ ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในธนาคารน่าจะมีภาพของคนร้าย
ครับ
หรือไปตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เบิกเงินจากธนาคารไปที่ร้านอาหารไปตามห้าง
ครับ
แล้วกลับมาที่รถไม่น่าจะยาก
จับไม่ยากถ้าหากตำรวจจะจับแล้วคุณสุชาติ
ฮะ ครับ
ไล่กล้องวงจรปิดเลยตั้งแต่ธนาคารมาเส้นทางที่ทางผู้เสียหายขับรถมาก็ไล่ตรวจกล้องวงจรปิดทีละตัวทีละตัวจนมาถึงห้างสรรพสินค้า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แต่ผมจะพามาที่กรุงเทพบ้างคุณสุชาติที่กรุงเทพคุณสุชาติอยากขับรถชมวิวไหม
ครับ อ๋อขับรถชมวิวก็มีบ้างมีบ้างเป็นบางจังหวะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเมากาวอยากขับรถชมวิว
ครับ เออ
อาศัยเห็นรถ10 ล้อกำลังจอดติดเครื่องยนต์อยู่เข้าไปขโมยรถ10
ครับ
ล้อ
เอา 10 ล้อ
แล้วขับ
10 ล้อชมวิวในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
10ล้อ ขับรถ 10ล้อชมวิวดมกาวไปด้วยขับรถ10 ล้อชน ไปด้วย
โอ้ยตาย
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไล่จับกลุ่มนะก็ขับรถชนรถชาวบ้านเขาได้รับความเสียหายเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นช่วงประมาณ
ตาย ครับ
3 โมงเย็นของวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเสาธงได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายนะครับลักรถ10 ล้อขับหลบหนีไปทางถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าถนน บางพรมตัดซอยจรัญสนิทวงศ์35นะครับพอเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งนะครับก็รีบสกัดจับนะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้กำลังจำนวนหนึ่งไล่ติดตามจับกลุ่มรถของที่คนร้ายขโมยไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งพอคนร้ายเห็นว่าตำรวจกำลังไล่ติดตามอยู่ก็เร่งเครื่องหลบหนีไป อย่างเร็วเลยนะฮะในที่สุดก็ไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเรนเจอร์สีฟ้าของชาวบ้านที่จอดอยู่บริเวณปากซอยบางพรมได้รับความเสียหายนะครับยุบไปด้านหนึ่งเลยนะครับนอกจากนี้คนร้ายก็ยังขับหลบหนีไปอีกนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ติดตามแต่ในที่สุดครับทั้งเจ้าที่ตำรวจทั้งชาวบ้านก็สามารถสกัดรถ10 ล้อคันดังกล่าวไว้ได้พอรถจอดกับที่คุณสุชาติก็นี่นะครับในภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นฮะก็ไปจับกุมนายขจรศักดิ์บุญรอดนะอายุ
ครับ
39 ปีสภาพเมากาวเลยครับ
ครับ
พอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในรถ10 ล้อก็พบกระป๋องกาวจำนวน2กระป๋องนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนผู้ต้องหานายขจรศักดิ์ก็รับสารภาพนะครับบอกว่าตัวเองปกติคือไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยขับรถบรรทุก10 ล้อมาก่อน
ครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะมีรถ10 ล้อคันดังกล่าวจอดอยู่บริเวณริมถนนชัยพฤกษ์เนี่ยฮะแล้วก็ติดเครื่องยนต์อยู่พอเห็นอย่างนั้นก็ขึ้นมาขับเลยครับขึ้นมาขับแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าจะขับรถชมวิว
ค่ะ
แต่ว่าคนขับรถ10 ล้อคันดังกล่าวเนี่ยพอดีว่าปวดปัสสาวะ
ครับอืม
ต้องการเข้าห้องน้ำก็เลย เปิดเครื่องยนต์ไว้คือไม่ได้ดับเครื่องนะแล้วก็ติดแอร์พร้อมนะฮะแล้วเข้าห้องน้ำมาทีนี้ก็โดนฉกไปเลย
ครับ ก็ได้เห็นใจนะครับให้น่าเห็นใจคนขับรถ10ล้อเหมือนกันคุณเสกชัยคุณสมศักดิ์ตานินเขาบอกว่าเป็นคนขับ10ล้อ
ครับ ครับ
ชาวจังหวัดอุดรธานีให้การกับตำรวจบอกเขาพลาดเอง ขับเท่าแก่เนี่ยให้ขับรถคันนี้ขนดินนะครับไปส่งลูกค้าแถวแถวปทุมธานีแต่พอถึงจุดที่เกิดเหตุนะฮะคุณเสกชัยดันปวดท้องกระทันหันเลยนะฮะก็ด้วยความรีบร้อน
ครับ ครับ
คิดว่าไม่มีขโมยเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นกำลังปวดทุกข์อยู่เลย เสียงรถของตัวเองนะป้านป้านลั่นเลยนะฮะวิ่งออกมาดูอ้าวรถของตัวเองไปก็เลยว่าจ้าง วินมอเตอร์ไซค์ขับรถไล่ตามจนกระทั่งทันนะ
ครับ
แต่โอ้โหไม่น่าเชื่อคนดื่มกาวแล้วนะดมกาวใช่ไหม
โชคดีที่ทัน ดมกาว
ขับรถ10ล้อชมวิวในกรุงเทพมหานคร
แต่โชคดีที่ตำรวจจับได้นะเพื่อได้รถได้รับความเสียหายเพียงแค่คันเดียวถ้าหากเขาจับไม่ได้ดมกาวไปเปิดแอร์เย็นสบายขับไปผมว่าไม่รู้จะชนรถคันไหนต่อคันไหนได้รับความเสียหายเยอะกว่านี้นะฮะ
ครับ รับสารภาพ
โอ้ถ้าชนคนก็
ด้วยความไม่สลดจริงๆเสียชีวิตที่คุณเสกชัยรถ10ล้อนะไม่ใช่รถจักรยาน
ถึงเสียชีวิตนะรถ 10 ล้อด้วย ครับ ครับ
<laughs> อ่ะนะมาเรื่องของหลักการร้องเรียนกันบ้างนะครับทีมข่าวอาชญากรรมได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมีอาชีพโบกรถนะมีอาชีพโบกเรียกผู้โดยสารให้ขึ้นวินรถตู้บริเวณฝั่งตรงข้าม โรงพยาบาลนวนครนะครับปรากฏว่าถูกกลุ่มมาเฟียไปเรียก เก็บเงินเพื่อแลกกับการอนุญาตให้ประกอบอาชีพคุณอังกูลตะวันวงลงไปในพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรติดตามรายงานครับ
ครับ
นางสาวสมจิตอักษรสิทธิ์อาชีพโบกผู้โดยสารขึ้นวินรถตู้คือผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มคนร้ายลักษณะคล้ายแก๊งมาเฟียทำการข่มขู่เรียกเก็บเงินรายเดือนเพื่อแลกกับการโบกผู้โดยสารบริเวณฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งผู้เสียหายได้ทำอาชีพโบกผู้โดยสารขึ้นรถตู้มาตลอด 15 ปีมีรายได้จากรถตู้ที่ให้คันละ 10 บาทรวมรายได้ต่อวันอยู่ที่ 500 บาทกระทั่งวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมากลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน 2 คนได้เรียกผู้เสียหายไปที่สำนักงานอู่รถตู้แห่งหนึ่งภายในซอยพหลโยธิน 139 เพื่อเจรจาขอเก็บเงินเป็นจำนวน 9,000 บาทต่อเดือนก่อนที่จะหยิบอาวุธปืนมาแสดงคล้ายเป็นการข่มขู่
ตอนเช้าวันที่9จ้ะประมาณ3 โมงเขามารอตรงนี้แหละเขาบอกพี่ว่าคนชื่อต้นให้มารับไปคุยที่ออฟฟิศ เขาก็คุยลักษณะว่าให้เราส่งเงินให้กับเขา เดือนละ 9,000 แต่เราบอกว่าถ้า 9,000 นะมันก็ค่อนข้างจะเยอะซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ทำเงินให้เขาได้ถึงขนาดนั้น
ครับ
เพราะเราก็ต้องมีภาระครอบครัวที่ต้องเลี้ยงจ้ะ
แล้วเขามีการใช้อาวุธอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
อาวุธปืนน่ะนะ เขาได้เอาขึ้นมาวางอยู่บนโต๊ะแล้วก็เปลี่ยน magazine ไป magazine นะมันจะมี magazine อยู่2 อันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ส่งให้กันอยู่นั้นซึ่งพี่ก็นั่งอยู่ข้างหน้า
<laughs> นางสมจิตเล่าว่าหลังการเจรจากลุ่มคนร้ายได้ลดจำนวนเงินเรียกเก็บเหลือ 6,000 บาท โดยเรียกเก็บทุกวันที่ 10 ของเดือน ซึ่งตนได้เจรจาไกล่เกลี่ยจนถูกปล่อยออกมาอย่างปลอดภัย ขณะเดียวกันได้ร้องทุกข์และประสานทีมข่าวลงพื้นที่ ซึ่งผู้เสียหายได้พาไปยังจุดโบกรถตู้ที่ห่างออกไปราว 3 กิโลเมตร ในเขตพื้นที่พระอินทราชา จนพบหนึ่งในกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาเรียกตัวนางสาวสมจิตให้ไปเจรจาข่มขู่ในวันเกิดเหตุ
ไม่อยู่นี่เขามี คนนั้นแหละค่ะที่ไปหาพี่ที่นวนครที่ใส่แว่นนั่งอยู่เขาจะมีรอยสักด้วย
คนนี้คือเป็น วัยรุ่นนะฮะที่บอกว่า
ค่ะใส่แว่นเสื้อลายกางเกงอ่ะ นี่แหละคนนี้แหละที่เขาไปหาพี่ที่นวะให้พี่ไปหา คนชื่อต้นที่รังสิต ดูแล้วการทำงานเขาคนละแบบกับพี่ เขารอที่จะเรียกรถอย่างเดียวให้รถเข้ามาเรียกอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้บริการว่าต้องรถไม่ติดนะต้องดูแลรถคันอื่นด้วยเห็นไหมเขาจะออกมาเฉพาะที่ รถตู้ออกมาแล้วก็ถึงจะไปเรียกรถตู้แต่ด้านหน้าเนี่ยแท็กซี่จอดอยู่ขวางไม่ขวางเขาปล่อยเลย
จากการสอบถามในพื้นที่นี้เคยมีคนโบกผู้โดยสารแบบเดียวกับผู้เสียหาย แต่ต่อมาถูกกลุ่มอิทธิพลนี้ข่มขู่ให้จ่ายเงินเป็นจำนวน 7,500 บาทต่อเดือน จนสุดท้ายกลายเป็นการถูกยึดโดยกลุ่มคนกลุ่มนี้ทั้งหมด ซึ่งนางสาวสมจิตเชื่อว่านี่เป็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันที่กำลังเกิดขึ้นกับตนเอง จึงได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามเบาะแสพร้อมทั้งยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติการใช้อิทธิพลข่มขู่ของกลุ่มวินรถตู้กลุ่มนี้ครับ
ก็พนักงานสอบสวนจากที่รวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้เสียหายนะครับก็ถ้ามีการกระทำความผิดในเรื่องนี้จริงก็จะเป็นความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์ครับพื้นที่ออฟฟิศสำนักงานของเขาเนี่ยตามที่อยู่ในพื้นที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยไม่มีครับเรื่องแก๊งมาเฟียรถตู้ของบริษัทนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่ผู้เสียหายถูกข่มขู่ภายในซอยพหลโยธิน 139 เท่านั้น ส่วนบริเวณที่โบกเรียกผู้โดยสารบริเวณฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครเป็นพื้นที่ของสภ.คลองหลวง ซึ่งหากมีเหตุการณ์ข่มขู่เกิดขึ้นอีก เจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งสองโรงพักจะมีการประสานงานเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหาย และจับคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน